Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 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 Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
พอแล้ว เฮ้ยร้องร้องกันเปล่า
ขอให้ ขอให้ซานินะครับเอ่อเจริญรุ่งเรือง ขอให้ซานิหน้าเป๊ะๆครับเชิญครับ Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เค้กกินปลาหมึกเหรอว่าอะไรเนี่ยเอาเอาเหรอคุณแม่ครับขอบคุณมากเลยและตอนนี้นะครับมีของขวัญพิเศษนะครับมามอบให้กับคุณซานิด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้ว music มาแม่อยู่ก่อนแม่
ไม่อยู่กันครับ
เฮ้ย
อะไรนะ
เต้นดิเต้นกับน้องดิเต้นกับน้องดิเออเออเต้นกับน้องดิเออเต้นกับน้องดิเออ
เอาไว้เอาไว้
เออ
เอาไว้
เฮ้ยอ่าเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเฮ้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 ยอ่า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  เออกูใช้ถูกคนเว้ย เออกูใช้ถูกคนเว้ยกูใช้ถูกคนเว้ยเอออ่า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 และทั้งสองคนนะครับก็ได้กันเป็นของกันและกันนะครับ
อะไรอ่ะ
มอบเลยครับแชมเปญ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไงอ่ะ
ซานิครับแชมเปญนี้ เรา คุณอย่าใช้ผิดประเภทนะครับคุณซานิครับ เราใช้ดื่มนะครับคุณอย่าใช้ผิดประเภทนะครับ เปิดเปิดเปิดคุณซานิครับคุณเคยไปดูตาม พัทยาไหมครับเขาจะมีที่เปิดอีกแบบหนึ่งนะครับว้าย โอ้ยนี่ก็
แม่เขาอยู่นู่นเห็นไหมเนี่ย
พอเลยแหละแม่เลยแหละพาไป โอ้ย เอ้าเออ อ่าอ่ามาไหนไหนน้องก็อยู่แล้ว
ก็ถือว่าเราได้แชมป์กันก็แล้วกันนะ
อ่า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 นะฮะโอ้แก้วแชมเปญกูรู้ว่าแก้วเหล้าขาว โอ้นี่แหละกูว่ามาเสียตรงนี้แหละ อืมโอเคนะฮะโอเคครับร่วมฉลองกันครับคุณพี่ครับร่วมฉลองเดี๋ยวถือไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งหันไปแล้วหมดเลยนะครับ มีไหมฮะอ่าแจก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 กับซานิมาร่วมฉลองกับซานิกันเดี๋ยวแป๊บนึงมีของแจกครับเยอะมากมากเลยนะครับนี่นี่นี่อ่าอ่าใครครับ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 อ่าคุณพี่ครับ อันนี้เป็นเป็น ของที่คุณพี่มามา มาข้างหน้าเข้ามาข้างหน้าเออ
พี่กวางจะดื่มเป็นเกียรติด้วยวันนี้
ใช่ครับพี่ด้วยเอออ่ะ โทษนะฮะเดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับคุณพี่มาเร็วคุณพี่มาเออ คุณพี่อันนี้แชมเปญนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะแชมเปญนี้เป็นแชมเปญที่แจกในในนู่นนะฮะ
หลวงพี่มาหลวงพี่มา
หลวงพี่หลวงพี่
ให้น้องหน่อยมา
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณแม่ครับแป๊บนึงนะฮะเด็กๆเราขออนุญาตนะครับเด็กๆกินเหล้าขาวด้านนอกดีกว่านะครับ นะอ่าพวกคุณอาจจะไม่เหมาะนะครับกับแชมเปญนะครับเดี๋ยวให้ลูกเดี๋ยวให้อ่าไหนไหนคนไหนสิบแปดหรือยัง แป๊บนึงครบหรือยังครบหรือยังเอาแล้วของครัว อ๋อโอเคโอเค ต้องขอโทษนะครับที่เหลือนะครับไปซื้อกินเองนะครับ พร้อมแล้ว Happy birthday to you ใช่ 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 นี่กูมางานเลยวะเนี่ย
เออแก้วเดียว นิดเดียวเอง นิดเดียวเอง
เอาครับกลับบ้านเลยครับมาทำหาอะไรกันครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาไม่ใช่เอาโอเคครับคุณแม่ครับคุณแม่ได้ทานไปหรือยังครับ แม่ไม่ทานนะครับ
แม่เริ่มแล้วหยุดไม่ได้ครับ
โอเคครับแม่เชิญทานน้ำเต้าหู้ด้านล่างได้เลยนะครับคุณแม่ครับไป ขอบคุณครับคุณแม่คุณแม่คุณซานี้นะครับไปตามตลอดเลยเอางี้ครับรอบสุดท้ายเนาะ ฝากผลงานแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีของอะไรที่แบบ